ราคาทองคำวันนี้ เราพบว่าราคาทองคำวันนี้นะครับ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาสูงเลยทีเดียวนะครับ มาแตะที่ สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง เหรียญนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยสูงสุด หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า นะ นะครับ ที่เห็น โอ้โหแทบนะครับ สองพันหนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับ ผมที่ขึ้นมา โอเค เรามาเข้าประเด็นกันว่าทำไมราคาทองคำเนี่ยถึงขึ้นมาแรงขนาดนั้น ปรากฏว่าเมื่อวานนี้มีการนัดเจรจานะครับ โดยเจ้าภาพเนี่ยนัดเจรจาการหยุดยิงนะครับของอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสนะครับ ที่มาเจรจาเนาะ <coughs> สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เจ้าภาพเป็นอเมริกานะครับ คุณกามาลาแฮร์ริสเนี่ยเป็นรองนายกรัฐมนตรีของทางรองรองประธานาธิบดีของทางสหรัฐมาเป็นคนกลางในการคุยที่อียิปต์นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ทุกคนเกือบทุกคนไปหมด ยกเว้นตัวแทนของทาง อิสราเอลไม่ไปครับ <coughs> พอไม่ไปเสร็จปั๊บ ณ ณ ตอนเนี้ย กลุ่มฮามาสบอกว่าฉันก็เจรจา เจรจาต่อนี่แหละ ว่าอยากให้ทุกประเทศเนี่ยนานาประเทศช่วยเรื่องของอาหาร กลุ่มฮามาสเจรจานะครับ ว่าให้ช่วยเรื่องของอาหาร สิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนั้นก็คือว่า อิสราเอลบอกว่าที่ฉันไม่ไปเจรจาเนี่ยเป็นเพราะว่า ปาเลสไตน์หรือกลุ่มฮามาสเนี่ย ไม่ทำตามเงื่อนไข นะครับของ ของการเจรจา โดยเงื่อนไขนะครับที่อิสราเอลขอกับกลุ่มฮามาสไปเนี่ย มีสองอย่าง หนึ่งนะครับ ขอให้ส่งรายชื่อ ตัวประกันทั้งหมดมาว่ามีกี่คน สอง อยากให้ปล่อยนะครับ ตัวประกันที่เป็นกลุ่มเปราะบางออกมา เพื่อที่จะมาดูแล แต่กลุ่มฮามาสไม่ทำตาม นะฮะมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมการเจรจารอบนี้ไม่เกิดขึ้น ซ้ำร้ายนะครับ กลุ่มฮามาสเนี่ยบอกว่า ถ้าไม่มีการหยุดยิงอ่ะ เขาก็จะ ฆ่าตัวประกันทั้งหมดซึ่งซึ่งจริงๆแล้วมันก็ก็ไม่ได้เรื่องใหม่เนาะเพราะตอนแรกก็บอกแล้วว่าอยากฆ่าตัวประกันทั้งหมดอยู่แล้ว นะครับแต่ก็ไม่เห็นฆ่าที่นี่ผ่านมากี่เดือนแล้วเนี่ยยังไม่ฆ่ายังไม่ฆ่าสักคนเลย มันมันก็เลยเป็นสงครามยังไม่จบครับและรอบนี้อเมริกายอมมาเป็นตัวแทนในในการ การหยุดยิงดังกล่าวเนี่ยพอจะเข้าเรื่องรอมฎอน ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าอิสราเอลเนี่ยมีสายรายงานมาว่า ถึงแม้ว่าหน้าฉากของฮามาสเนี่ยจะมีการเจรจา แต่ในวันที่สิบมีนาเนี่ย การข่าวของอิสราเอลพบว่า จะมีการก่อเหตุ ครั้งใหญ่ของฮามาสก่อนเดือนเดือนรอมฎอนครับ โอ้โห พอ พอมันพูดแค่นี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้อิสราเอลเนี่ยมองว่าฮามาสเนี่ยไม่จริงใจในการเจรจา แล้ว พอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยสิ่งที่ตามมาอีกเรื่องนึงก็คือว่าอิสราเอลยังสั่งโจมตีเมืองลาฟาซึ่งติดกับชายแดนของอียิปต์ต่อ และอาจจะเป็นการทำลายข้อตกลงนะครับการสันติภาพนะครับของ ของอียิปต์นะครับซึ่งอียิปต์บอกแล้วว่าห้ามห้ามโจมตีแถบๆนี้นะเดี๋ยวโดนประชากรเขา ตรงนี้แหละคือคือส่วนสำคัญครับที่ทำให้ราคาทองอ่ะมันไม่ลง เพราะว่าการเจรจาไม่เกิดขึ้นแม้แต่ครั้งเดียวครับถึงแม้สหรัฐจะเป็นตัวกลางมันก็ผลักดันให้เกิดก็ไม่เกิด โอ้โหนี่หนักนะเพราะว่าสหรัฐเป็นตำรวจโลกเนาะ นะครับที่คอยแบบทำให้คนไกล่เกลี่ยกันได้ตอนนี้ไม่มีครับ ทำไม่ได้ นะครับความรุนแรงมันจะเพิ่มระดับไปเรื่อยๆอันนี้คือสิ่งที่ทำให้ราคาทองบวก ส่วนวันนี้นะครับต้องลุ้นอะไรบ้างโอ้โหวันนี้ตัวเลขเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของยุโรปนะครับ พี เอ็ม ไอ ภาคบริการเนี่ยวันนี้เราน่าจะเห็นการขยายตัว ที่เพิ่มขึ้นในฝั่งยุโรป ถ้ายุโรปยังขยายตัวอยู่ นั่นหมายความว่าดอลลาร์ก็มีโอกาสกลับมา อ่อนค่านะครับเพราะยูโรจะแข็งเนาะ โอเคดอลลาร์ก็อ่อน ทองก็ยังจะขึ้นต่อครับ และและกลยุทธ์ที่เราให้ไว้เมื่อวานก็คือว่าถ้าทะลุ สองพันเก้าสิบ เราจะซื้อ นะครับแล้วเราไล่ขึ้นไป ไม่รู้ว่าใครซื้อทันกันบ้างนะครับถ้าซื้อทัน ฝากกดหัวใจหรือกดไลค์ให้ทีนะจะได้รู้ว่าเออซื้อทันนะครับดีมันดีต่อใจเนาะเพราะว่าถ้าซื้อทันตอน อ่า สองพันเก้าสิบ อ่ะ ตอนนี้กำไรอ่ะ คือยี่สิบเหรียญนะที่ได้กันมานะครับก็ก็ดีใจด้วยแล้วก็แนะนำถือต่อนะตอนนี้คือขออย่างเดียวคือไม่หลุด สองพันหนึ่งร้อย ครับ ใครที่ถือฝั่งรองนะไม่หลุด สองพันหนึ่งร้อย ท่านถือต่อ ทั้งนี้เนี่ยในมุมมองของระยะสั้นนะครับก็ก็เห็นเป็นขาขึ้นนะชัดๆระยะกลางทะลุ sideway down ขึ้นไปแล้ว ระยะยาว ว้าว พอเขากลับไงครับกลับเข้ามาสู่ sideway up ครับ แล้วตอนนี้ sideway up ที่ที่ที่เรา ลุ้นกันอยู่เนี่ย คือเราให้ stop ไว้เนาะก็คือ สองพันหนึ่งร้อย นะ แต่จริงๆแล้วอ่ะไม่ควรกลับไปต่ำกว่า สองพันเก้าสิบ ครับ ถ้าไม่ต่ำกว่านี้ภาพขาขึ้นแน่ๆสงครามคือประเด็นสำคัญครับที่เข้ามา และคืนนี้ต้องไปลุ้นกับทาง เอ่อ ตัวเลขเศรษฐกิจของทางสหรัฐด้วย ซึ่งคาดการณ์ว่าจะชะลอตัวนะครับ ทองจะขึ้นไปต่อ รอบนี้การขึ้นไปรอบนี้เนี่ย ผมว่าอาจจะเห็นเป้าด้านบนถึงรอบจบรอบนะครับ ถ้าจบรอบขาขึ้นเนี่ย อาจจะเห็นถึง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เยอะนะ เออ ดีเลย ใครได้ สองพันเก้าสิบ แล้ว ถือแน่นๆครับ ด้านบน สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ หรือ สี่สิบห้า มีให้เห็น โอเค นี่คือทองคำที่มีโอกาส